สวัสดีครับทุกคนตั้มเอง วันนี้เราจะมาคุยกันเอาใจชาวราชพฤกษ์หน่อยนะครับสำหรับ central ที่จะมาเปิดใหม่ก็คือ centralwestville หรือว่า centralratchapruek นั่นเองนะครับก็ background เป็นไงก็ ก่อนหน้าที่จะมีโครงการ centralwestville เนี่ยพื้นที่ ประมาณครึ่งหนึ่งของตรงนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของบ้านแอนบิยอนประกอบไปด้วยบ้านแอนบิยอนท็อปส์ร้านค้าร้านอาหาร ทาง central เนี่ยก็ได้มีการซื้อที่ดินติดกันเพื่อขยายเก็บไว้ละตั้งแต่ก่อนโควิดมีแผนที่จะสร้าง centralwestville ในช่วงนั้นอยู่แล้ว แต่บังเอิญเกิดโควิดก็เลยต้องพับแผนไปก่อน ส่วนโรงแรมภิรมย์โฮเทลเนี่ยที่เป็นโรงแรมม่านรูดที่มีพื้นที่ติดถนนราชพฤกษ์ที่อยู่ระหว่างด้านหน้าของ central เนี่ย คาดว่า central เนี่ยคงมีการเจรจาซื้อแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ ทางหน้าห้างริมถนนราชพฤกษ์ของ centralwestville เนี่ยจึงอาจไม่ได้ดูสมบูรณ์นะ เออหรือว่าทัศนียภาพเนี่ยจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็ลำบากนิดนึงผมว่าอารมณ์คล้ายๆกับ central ปิ่นเกล้านะทุกคนดูดิว่าหน้า central ปิ่นเกล้าเนี่ยก็จะมีตึกแถวอยู่ตึกหนึ่ง ที่ไม่ยอมขายจนปัจจุบันก็ยังไม่ขาย ก็เจ้าของก็คงไม่เดือดร้อนเรื่องเงินมั้งแล้วก็ central สร้างเสร็จมูลค่าที่ดินก็ขึ้นโดยที่ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ แต่สำหรับ centralwestville เนี่ยผมว่าดีกว่านิดนึงเพราะว่า ภิรมย์โฮเทลเนี่ยเป็นโรงแรมม่านรูดมันชั้นเดียวเนาะไม่เหมือนกับตึกแถวของ central ปิ่นเกล้าที่มันสูงจึงไม่บังหน้าห้างมาก จนเมื่อต้นปีเนี่ยเราจะเริ่มเห็น การมาติดตั้งรั้ว ที่ริมถนนละที่รอการพัฒนาแปะ สติ๊กเกอร์ cpn ไว้ละ แล้วก็ห้างบ้านแอนบิยอนลดราคา clearance เพื่อทำการสร้าง centralwestville อย่างเต็มที่ ขั้นตอนการก่อสร้างก็เท่าที่เป็นคนในพื้นที่นะแล้วก็ขับผ่านด้านหน้าด้านหลังตลอดก็จะเห็นว่า เขาเริ่มขุดที่ดินไว้ขุดแบบขุดเป็นแบบ ขุดเยอะเลยอ่ะเพราะว่าจะทำงานฐานรากแล้วก็จะทำชั้นใต้ดินแหละเออ ก็รถเครนเยอะรถผู้รับเหมารถปูนเข้าออกตลอดจนปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วอาคารเนี่ยก็เริ่มเห็นแล้ว สี่ห้า ชั้นเรียบร้อย เวลาเราขับผ่านทางด้านหน้าทางด้านหลัง ตามมาด้วย ทาง central เนี่ยแปะสติกเกอร์ด้านหน้าเลยที่ถนนราชพฤกษ์ว่า see you in คิว โฟร์ ก็คือเจอกันปลายปี ก็ยังไม่ confirm วัน ต่อมาด้วยขึ้นบิลบอร์ดว่า see you soon เร็วๆนี้แล้วเมื่อไหร่ล่ะจนในที่สุดครับผมประกาศวันแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ก็จะเป็นวันเปิดตัวของ Central Westville อย่างเป็นทางการอีกนะนับจากวันนี้ก็คือเหลือห้าเดือนยังไงก็ต้องทันแหละเพราะว่าธุรกิจห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันก็จะ peak ตอนช่วงปลายปี ที่คนออกมาจับจ่ายใช้สอยซื้อของขวัญ เลี้ยงฉลองนะ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปดูร้านค้าน่าสนใจโดยเน้นไปทางด้านของร้านอาหารเลยสำหรับสายกินอย่างผมนะครับก็ใครพร้อมแล้วไปดูกันครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันดีกว่าว่ามีร้านอาหารอะไรบ้าง คลิปเนี้ยแอดจะเน้นลงไปด้านของร้านอาหารเยอะกว่าช็อปทั่วๆไปนะ เพราะว่าแอดเป็นสายกิน และแอดก็คิดว่าคนฟังก็เป็นสายกินเช่นกัน ร้านอาหารกลุ่มแรกเนี่ยจะเป็นกลุ่มของ iBerry Group นะของคุณปลา ก็จะมาอยู่ทั้งหมดด้วยกัน สี่ ร้าน อ่า อันเกิมอันการสนิยม ลงสีโภชนา เบิร์นบุษบา ร้านแรกที่จะแนะนำเลยเนี่ยชื่ออันเกิมอันกา ชื่อแปลกหน่อยนะ เป็นภาษาเวียดนาม แปลว่ากินข้าวกินปลา ชื่อเนี่ยคล้ายๆร้านกับข้าวกับปลาในเครือของ iBerry เลยเนาะ ร้านเนี่ยจะมาในคอนเซปต์ Vietnamese and Asian Seafood จะมีอาหารหลากหลายให้เพื่อนๆได้เลือก โดยส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารด้านสุขภาพนั่นแหละ เพื่อนลองดูดิว่าเราเปิดท้ายด้วยแหนมเนืองใช่ไหม แล้วก็ต่อท้ายด้วยไอติมกาแฟเวียดนาม จบท้ายด้วยชาร้อนบางๆ แค่เนี้ยดีจะตาย ร้านต่อมาเนี่ยชื่อร้านรสนิยม ร้านนี้เนี่ยก็จะเน้นเป็นอาหารสตรีทฟู้ดไทยๆ แล้วก็เมนูเส้น ส่วนเมนูที่เพื่อนๆดูเนี่ยบางทีก็มีข้าวซอยนะ ข้าวซอยก็ดูน่ากินกินคู่กับอ่าไอติมกะทิเนี่ย หืม ชื่นใจ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกะเพรา ผัดไทย ก๋วยเตี๋ยว เขาก็มีหมด ร้านเนี้ยชื่อโรงสีโภชนา ร้านเนี้ยก็จะเน้นไปทางด้านของเหลาแซบ ก็คืออาหารจีนที่แบบรสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทยนะ แล้วก็อาหารซีฟู้ด ร้านนี้เนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านครอบครัวเนอะ มากันร้อนๆก็กิน plum sparkling drink หรือว่ากินเก๊กฮวยกันเย็นๆก่อนก็ยังก็ยังดี เนี่ยอาหารแบบไปกินกันครอบครัววันเสาร์อาทิตย์กำลังสวยเลย ร้านสุดท้ายในเครือของ iBerry เนี่ยก็คือร้านเบิร์นบุษบา จะเป็นร้านอาหารเน้นยำย่างอาหารอีสาน เนี่ยก็จะมีคอหมูย่าง มียำมาม่า ใช้วัตถุดิบอย่างดี ดูรูปซ้ายแล้วเนี่ย โอ้โห ยังหิวอ่ะ ดูดิ ไส้ย่าง คอหมูย่าง ลิ้นย่าง โอ้ย รอไม่ไหวแล้ว ต่อไปก็เป็นโซนร้านอาหารเกาหลีนะครับ ก็จะมีร้านเด่นๆสามร้านก็คือร้าน Nice to Meet You แล้วก็ร้านโดซันดัมเมเชียน แล้วก็ร้านแซมมาอึนนะครับ ร้านแรกของโซนเกาหลีเนี่ยชื่อว่าร้าน Nice to Meet You นะครับ ก็จะเป็นร้านปิ้งย่างเกาหลีและเมนูดองเกาหลีนะ ทุกคนดูรูป หมูผัดซอส หมูสามชั้น หอยดองเกาหลี โอปป้า ฉันหิว ร้านเนี้ยชื่อว่าโดซันดัลเมเชียน สายคาเฟ่ถ่ายรูปเกาหลีเกาใจพลาดไม่ได้เลยนะ ร้านเนี้ยจะมีความโดดเด่นเรื่องฟองนมลูกของรูปน้องหมาดัลเมเชียน อาหารเกาหลี ขนมหวานมากมาย จริงๆมีน้องจ๋าพัดรีวิวให้นะ เดี๋ยวเราไปฟังน้องจ๋าพัดรีวิวกันดีกว่า
วันนี้จ๋าพัชจะพาทุกคนมาดอซานไดเมเชียน บอกเลยว่าโซก็แค่สยามค่ะ จุดเด่นของร้านนี้ก็จะเป็นน้องหมาลายจุด แล้วก็มีสีชมพูโดดเด่นตัดกับสีดำ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเกาหลีเกาใจ เมนูนี้ทางร้านมี inspire เป็นไข่ดาว นั่นก็คือ ข้าวผัดกิมจิโรยด้วยชีสคือเข้ากันแล้วก็อร่อยกว่าที่คิดทุกคนคืออร่อยมากไม่เลี่ยนเลยตัดเลี่ยนได้ดีอะชีสเขา ฟองนมของน้องหมาเนี่ยบอกเลยมีให้เลือกทั้งร้อนและเย็นนะคะ อ่ะมโนว่าตัวเองเป็นนางเอกซีรีส์สักเรื่องหนึ่งอืมเมนูนี้คือ recommend เลยนะคะ คือมาต้องสั่งสตรอเบอรี่ชิ้นใหญ่มากและแพนเค้กเบ้อเร่อเธอ อร่อย ฟองนมน้องหมาที่นี่คือหนาและแน่นมากละลายช้าค่ะ และนี่จะพาไปดูห้องน้ำน่ารักมาก ต้องมาเซลฟี่นะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปชั้นดาดฟ้านะคะ โอ้โห โอ้โห อะไร ดูบันไดทุกคน แชะแม่งเลยนี่ มุมถ่ายรูปที่นี่คือเยอะมาก นี่ชั้น rooftop ก็ได้รูปอีกชึ้ง มีดอกไม้อยู่กลางสวนน้ำพุรอดไหมชึ้ง อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศชั้นสองนะ คนเริ่มน้อยแล้วก็มาถ่ายรูปอีกชึ้ง เอาเป็นว่าอาหารดีบรรยากาศดีแม้ราคาจะแรงไปหน่อยมากับแฟนได้มากับเพื่อนก็ดี คุณสีปากสวยๆจาก Hello Style ที่แม้ว่าเราจะกินอะไรก็ไม่หลุดไม่ติดแมส
สำหรับร้านนี้ชื่อว่าแซมาอึนหรือว่าแซมาอึนชิกตังนะ เป็นต้นตำรับปิ้งย่างเกาหลี กิมจิ เจ็ด นาที แล้วก็เป็นต้นตำรับของหมูถังของแท้ต้องแซมาอึน เป็นสูตรที่เชฟแพ็กจงวอนเนี่ยคิดค้นขึ้นมานะครับ ในการที่จะทำให้ซอสของเขาเนี่ยทำให้หมูของเขาเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ผมเองก็เคยไปกินมานะ อันนี้ก็จะเป็นออกแนวแบบแพงหน่อยอ่ะ เออ ก็เพราะว่าจะมี staff มามาปิ้งให้ เราก็นั่งเฉยๆเลย แต่เวลาปิ้งให้มันก็ข้อดีออกมาก็คือเนื้อเนี่ยมันจะไม่ค่อย มันไม่ไหม้อ่ะ เออ เขาปิ้งดีหน้าที่เขาอ่ะ ถ้าเกิดใครชอบสไตล์นี้ก็อย่าพลาดนะครับ สำหรับร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีแจ้งมาแล้วจาก central นะ ที่ confirm แล้วก็จะมีร้านโคโกโรคัตสึซูชิเซกิโมโมพาราไดซ์ชิโกะอุด้งบาร์ชิเซนชาบูยากินิคุไลท์แล้วก็ซูชิโร่ ร้านนี้ชื่อว่ายากินิคุไลท์ส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะ จุดเด่นของร้านนี้ก็คือเราสามารถนั่งกินปิ้งย่างคนเดียวได้เลย คือเขาจะมีที่สำหรับหนึ่งคน ก็จะเป็นเอกลักษณ์มากๆ แต่พอเข้าไทยปุ๊บเนี่ยเขาก็ปรับให้มันเหมาะสมกับวัฒนธรรมบ้านเรามากขึ้น ก็คือหนึ่งเตาก็มี หรือว่าจะกินสองคนสี่คนก็มีเหมือนกัน ร้านเขาเนี่ยมีขายเป็นเซต ราคาไม่แรง เชื่อเลยว่าราคาเนี่ยร้านนี้สมเหตุสมผล ถูกกว่าบุฟเฟ่ต์แน่นอน ที่สำคัญคือพอกินอิ่มเนี่ย มันจะเป็นอิ่มแบบสบายตัว มันไม่ได้แบบอึดอัด ถ้าเป็นบุฟเฟ่ต์มันก็จะจุกๆหน่อยเวลาออกนะ ร้านต่อไปชื่อว่าร้านซูชิโร่ ร้านนี้เป็นร้านซูชิสายพานอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นนะนะ เปิดสาขาในไทยเนี่ยก็เริ่มหลายสาขาแล้ว ใกล้ๆสุดเนี่ยน่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตนะ แต่ตอนนี้ชาวราชพฤกษ์เนี่ยเตรียมตัวได้กินเลยกับสาขานี้สาขาเซ็นทรัลเวสต์วิลล์ เด็กๆชอบมากเลยอ่ะเวลาจะไปเลือกซูชิจากสายพานเองอ่ะ ทุกคนร้านนี้ชื่อว่าชิโกะอุด้งบาร์ ร้านสุดชิคจากหลังสวน สูตรราเมงเส้นแบนจากนางโงย่า เวลาทานเส้นแบนแล้วเจาะไข่แดง คลุกเส้นแบนพร้อมเครื่องคือเข้ากันดีมาก เมนูของทอดกับแกงกะหรี่ก็เด็ดไม่แพ้กัน ปกติถ้าเราไปหลังสวนเนี่ย คือถ้าเกิดไปเที่ยงๆเนี่ยต้องรอคิวจนรากงอกเลย โมโม่พาราไดซ์ร้านนี้อยู่คู่กับคนไทยมานานพอสมควรแล้วนะ ทุกคนน่าจะรู้จักเป็นร้านสุกี้ยากี้นะ ไม่ใช่ร้านชาบู สุกี้ยากี้ก็คือเขาจะเอาเครื่องเอาผักเนี่ยไปผัดก่อน ให้มันหวานหวานออกมาแล้วค่อยใส่ซอสน้ำดำเข้าไป ทีนี้เนี่ย เนื้อของที่เนี่ยจะมีอยู่แค่สองแบบก็คือเนื้อติดมันแล้วก็เนื้อแดง บางช่วงเนี่ยมีเนื้อเกรดคัดๆมาให้ด้วยในราคาจ่ายเพิ่มนิดนึง ไข่ที่เนี่ยเป็นไข่คุณภาพรับประกันได้เลยว่ากินดิบๆได้ ลูกค้าหลายคนชอบเอาไข่เนี่ยไปทำไข่ดองด้วยตัวเอง ลองถามสูตรลับในการทำไข่ดองจากพนักงานได้ ร้านเนี้ยชื่อโคโกโรคัตสึเน้นของทอดนะ สุดยอดของร้านก็คือทงคัตสึหมูซูวี ที่ซูวีนานถึง สิบหก ชั่วโมง กินกับซอสลูกแพรจากนิงาตะ ของหวานพลาดไม่ได้เช่นกัน โมจิต้มถั่วแดง แต่ที่อยากโดนจริงๆ คือชุดกิวคัตสึที่มาพร้อมกับเตาให้เราเลือกระดับความสุกที่ชอบได้ กินเสร็จเอาข้าวในหม้อหินเติมน้ำซุปได้ข้าวต้มหอมๆอีกจาน จบบริบูรณ์ ร้านนี้ชื่อชิเซนชาบู ร้านบุฟเฟ่ชาบูที่มาพร้อมกับเนื้อวากิวชิ้นเบิ่มๆ สังเกตดิ บังหน้าคนมิดเลย ซูชิซาซิมิไม่อั้นสดๆ แนะนำนะ สายเนื้อเนี่ยไปให้สุดเลย ชุด แปดเก้าเก้า จบๆ ร้านสุดท้ายของโซนญี่ปุ่นก็คือร้านซูชิเซกิ อาหารญี่ปุ่น พรีเมียมระดับโอมากาเสะ มีปลาพรีเมียมหายากให้เลือกแบบกินเป็นคำๆ หรือจะสั่งเป็นเซตก็ไม่ติด แซลมอน ดี ไอ วาย เซตนี่ก็พลาดไม่ได้เลยสำหรับสายปลาส้ม อูด้งน้ำไหลสไตล์คันไซที่หาทานยากที่นี่ก็เตรียมไว้ให้คุณแล้ว สำหรับร้านอาหารและร้านกาแฟอื่นๆ ก็จะประกอบไปด้วย ร้านหงเปา แคทคริสตัลทีรูม ปารีสมิกิ ร้านปนิชาบายปลายระยะ นานะคอฟฟี่โรสเตอร์ บาริสอาร์ต คอฟฟี่ ร้านหงเปา ร้านติ่มซำอาหารจีนที่มีเมนูติ่มซำเทพๆเยอะมาก เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกรอบ ข้างในจะเป็นกุ้งทอดทั้งตัว เวลากินพร้อมกับก๋วยเตี๋ยวหลอดจะได้ texture ที่มีลักษณะนุ่มๆ กรอบๆ มันบอกไม่ถูกเลย อร่อย และพอราดน้ำซีอิ๊วเข้าไป มันเข้ากันอย่างลงตัว ส่วนหมูกรอบที่นี่ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีน้ำจิ้มสามอย่าง จิ้มน้ำตาล จิ้มซอสแดง แล้วก็จิ้มมัสตาร์ด แนะนำให้กินไล่ทีละน้ำจิ้มไปเลยนะ ของหวานแนะนำก็ต้องซาลาเปาไข่เค็มลาวา สัมผัสแรกที่กัดได้ก็คือนัวซอสไข่แดงมากๆ ปาท่องโก๋หงเปาคู่กับซอสลาวาก็หากินที่ไหนไม่ได้แล้วจ้า Cat Crystal Tea Room แบรนด์แฟชั่นจากเมืองผู้ดี มาในรูปแบบของร้านน้ำชาอังกฤษสุดน่ารัก ตกแต่งในร้านด้วยลายกุหลาบดอกไม้น่ารักมาก เมนูคาเฟ่มีให้เลือกหลายอย่าง มีชุด Afternoon Tea ขนมครัวซอง และเค้กมากมาย มีสินค้าของ Cat Crystal ให้เลือกช็อปด้วยนะ อีกร้านที่น่าสนใจชื่อว่า Paris Miki โดยเชฟแครอลบุษบา เป็นร้านขนมฝรั่งเศสนะ ที่เลือกใช้แต่วัตถุดิบชั้นดี ขนมชิ้นแรกเนี่ยอ่านว่ามิลฟี่อ่านยากนิดนึง ตัวนี้น่าจะเป็นแป้ง puff pastry กรอบคั่นด้วยครีมวานิลามาดากัสการ์นะ ตัวนี้ใช้เวลาทำสี่วัน เชื่อป่ะ มันต้องรอแบบ settle ตัวให้เรียบร้อยก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัวไฮไลท์ของเขาเหมือนกัน Lady Prince เนี่ย ตัวนี้เนี่ยเป็นมูสสอดไส้ด้วยลิ้นจี่ แล้วก็คู่กับฐานบิสกิตกรุบกรอบ อีกตัวที่แนะนำตัวนี้ฟิลิปเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนี่ก็คือความ dark ของช็อกโกแลต อ้ายน่ากินสุดๆเลย เค้กอื่นๆก็น่าสนใจมากเลยนะ ราคาก็ค่อนข้างแพงไปนิดนึง ต้องลองดูก่อน ไม่เคยกิน ถ้าเกิดได้กินน่าจะรู้ว่าคุ้มไม่คุ้ม ร้านนี้ชื่อปณิชาบายปลายระยะ เป็นร้านใหม่ในเครือของร้านปลายระยะที่ตั้งอยู่สุขุมวิทซอยแปด ร้านนี้เป็นต้นตำรับอาหารใต้จากเมืองภูเก็ตนะ เมนูที่แอดชอบสั่งก็จะเป็นใบเหลียงผัดไข่ หมูฮ้อง อันนี้คือพลาดไม่ได้ จริงๆตอนจบเนี่ยต้องจบด้วยข้าวเหนียวมะม่วงนะ จริงๆเป็นเมนู signature ของที่นี่เลย ใครมาก็ต้องสั่ง ร้านนี้อาจจะไม่คุ้นหน้าคุ้นตานะ ชื่อว่า Baris Art Coffee เป็นร้านกาแฟจากเกาะฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น มาเปิดสาขาแรกในไทยที่ centralwestville นี่เอง เกาะฮอกไกโดก็มีความขึ้นชื่อด้านของวัวเนาะ นมวัวมีคุณภาพ เวลามาปรุงกับกาแฟแล้วเนี่ย ก็ให้รสชาติที่กลมกล่อม ยังไม่เคยลองเหมือนกัน น่าลองเนาะ ร้านสุดท้ายชื่อว่า Nana Coffee Roasters สายกาแฟ Specialty ก็ต้องรู้จักดีร้านนี้ เขาเริ่มทำตั้งแต่หาเมล็ด ปลูก คั่ว ชง ขาดอย่างเดียว คือดื่มแทนลูกค้า ร้านนี้เขาเป็นสายประกวดนะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดคั่วประกวดชง อีกอย่างเนี่ยขนมร้านนี้อร่อยมาก สำหรับส่วนอื่นๆของ Central Westville เนี่ย เท่าที่ดูก็ไม่มีอะไรมากนะ มีอย่างเดียวที่เห็นแล้วรู้สึกว่ายังไม่ค่อยถูกใจ ก็คือการที่ Central Westville เนี่ยเลือกเอา Tops โดยที่เป็น Tops แดงนะ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตธรรมดาเนี่ยมาลงที่ Central Westville เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถัดไปอีกนิดเดียว The Walk ก็มี Tops แดงอยู่แล้วเหมือนกัน มันชนกันตรงๆอ่ะ แล้วถ้า central เนี่ยเลือกที่จะเอา Tops Food Hall มาเนี่ย มันน่าจะเป็น magnet ได้ดีกว่านะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่อยู่ใน Tops ที่เป็นอีกเกรดหนึ่ง หรือว่ารวงร้านต่างๆที่น่าสนใจดึงดูดให้มานั่งชิลนั่งกินได้เนี่ย ก็อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ อ่ะ อันนี้เป็นร้านต่างๆที่ confirm จากทาง central แล้วนะว่าจะมาเปิด เดี๋ยวนอกเหนือจากที่เราพูดไปเนี่ย ก็จะมี Power Buy บี ทู เอส Super Sport Office Mate Auto One Pet and Me Jet Fitness โรงหนังจะเป็น Westville Cineplex นะ แล้วก็ Sky Rise Adventure อันนี้ก็น่าจะเอาใจคุณหนูๆ ต่อด้วย Uniqlo Muji Just Pound Chaps Lush Apex ลมลวิน เอส แอล ซี Clinic V Square Milk Coppel Yamaha Kawaii Music School แล้วก็ Quality Kid
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวร้านต่างๆใน Central Westville เพื่อนๆชอบไหม ถ้าเกิดชอบไม่ชอบไง กดไลค์ กดแชร์ แต่อย่ากด unlike นะ ขอร้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ